สวัสดีครับพี่แสตมป์นะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้พี่จะมานำเสนอให้น้องได้ดูกับสกุชชี่คอลเลคชันของพี่นะครับมีคนขอมาเยอะมากๆพี่อยากจะบอกว่าสกุชชี่คอลเลคชันของพี่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะบางชิ้นก็หายไปแล้วขายไปบ้างอะไรไปบ้างนะฮะไม่รู้หายไปไหนนะฮะในวันนี้พี่ก็จะมาทำในคอลเลคชันของสกุชชี่คอลเลคชันแกะที่พี่เก็บอยู่ปัจจุบันนี้นะคะว่าตอนนี้มีอะไรบ้างนะคะตอนนี้นะพี่ก็ขอยืมไอเดียมาจากพี่พาเห็นพี่พาเขารีวิวแบบเป็นสกุชชี่เป็นสีคอลเลคชันอย่างนี้ใช่ไหมพี่ก็ขอมารีวิวเป็นสกุชชี่เป็นในของรูปแบบของแกะนะครับว่าพี่เนี่ยมีตัวแกะอะไรเก็บมาบ้างนะครับความจริงเมื่อก่อนพี่จะมีพวกสกุชชี่แกะเก็บเนี่ยเยอะมากๆนะครับแต่หลังๆมาเนี่ยพี่ก็ขายไปบ้างอะไรไปบ้างนะฮะก็ทำให้ปัจจุบันนั้นมีอยู่ไม่กี่ชิ้นนะฮะนับดูก็ประมาณ10กว่าตัวนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าสกุชชี่แกะของพี่ในคอลเลกชันนั้นมีอะไรกันบ้างนะฮะเป็นนี่เลยเป็นอัลปาก้านะครับของวีแลมโปนะฮะหรือว่าแวมโปเราพี่รู้จักยังไงตัวนี้ตัวเขาใหญ่มากๆเลยนะครับคิดว่าน้องหลายๆคนน่าจะเริ่มซื้อกันแล้วเนาะเพราะว่ามันเพิ่งออกมาได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วนะ ตัวนี้กลิ่นจะหอมสตรอเบอรี่มากๆหอมแบบต่อไปนะครับเป็นอีกสีหนึ่งที่พี่มีก็คือสีฟ้านี่พี่เรียกว่าพี่เก็บครบเซตเลยนะที่สีเขาออกมาทั้งหมด3สีนะครับก็จะมีฟ้าชมพูแล้วก็ขาวนะฮะอันนี้สีชมพูนะฮะ กลิ่นหอมสตรอเบอรี่มากๆเลย บีบฟินแล้วคือตัวเขาใหญ่มากๆนะครับสำหรับเจ้า3ตัวนี้นะอุดหนุนร้านพี่ได้นะขายของแป๊บแกะตัวต่อไปนะครับซึ่งเป็นแกะที่พี่เก็บมาเรียกได้ว่านานแล้วเหมือนกันนะครับกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับแกะยูมิโน่นะฮะนี่พี่ได้มาทั้งหมด3สีนะครับเป็นสีแบบนี้เลยนะหน้าตาเขาก็จะไม่เหมือนกันนะแต่ที่พี่ขาดเนี่ยพี่จะขาดสีรุ้งนะครับสีรุ้งแล้วก็สีฟ้าหรือเปล่าจำไม่ได้สีรุ้งพี่หาซื้อไม่ได้เลยอ่ะใครรู้ว่าสีรุ้งที่ไหนมีขายบอกพี่หน่อยนะฮะน้ำลายไหลนี่ ตัวเขาเล็กน่ารักมากดู กลิ่นหอมมากๆเลยฮะกลิ่นหอมแบบสตรอเบอรี่อ่อนๆอ่ะสีต่อไปเป็นสีนี้เลยชมพูนะครับ ฟินมากๆเลยอ่ะกลิ่นก็หอมเหมือนกันเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้ชิ้นต่อไปนะครับเป็นสีขาว original นะฮะนี่น่ารักมากๆตัวนี้พี่ได้มานานแล้วแหละ slow มากตัวนี้กลิ่นหอมแบบเนยๆขนมขนมอ่ะใครรู้กลิ่นก็ช่วยบอกพี่ด้วยนะ slow มากพี่ชอบยูมิโนะเพราะว่าเขามีมงกุฎตรงนี้น่ารักมากๆแล้วก็ตาเขาแบลเดียเนี่ยถือสตรอเบอรี่ด้วย ฟินนะฟินนะที่ต่อไปนะครับก็เป็นแกะเหมือนกันนะครับเป็นแกะของพี่เองแหละแบรนด์ยูดีมนะฮะก็ตอนนี้มีทั้งหมด3สีนะครับตอนนี้พี่ได้มาทั้งหมด3สีเหมือนกันเก็บไว้แต่มีอีกสีหนึ่งคือสีชมพูนะครับเป็นงานตัวอย่างตัวนี้พี่เอาไปให้พี่เอมม่านะครับพี่เอมม่าคนที่ทำร่วมกับพี่นะฮะเอาไปก่อนก็เลยวันนี้มารีวิวให้ดูแค่2สีนะครับกับสีแรกเลยก็คือสีขาวนะซึ่งเป็นสี original ที่น้องหลายคนก็น่าจะแบบรู้จักและเคยมีกันแล้ว ตัวนี้กลิ่นจะช็อกโกแลตหอมมากๆเลย slow สุดๆนะฮะ ตัวนี้พี่คิดคอนเซปต์ของเขาคือเขาจะมีซอสราดบนหัวเป็นไอติมนะครับแต่เขาอาจจะสงสัยว่าอันนี้เป็นอะไรนี่คือไอติมนะแล้วก็มีซอสช็อกโกแลตราดตรงหัว สวยงามมากๆตัวใหญ่นะอีกสีหนึ่งที่เพิ่งวางขายไปเมื่อวานนะครับก็คือนี่เลย Galaxy Sheep นะครับเพิ่งลงขายไปเมื่อวานนี้นะ นี่ดูความ slow เขา ตัวนี้กลิ่นหอมบลูเบอร์รี่อ่อนๆนะครับหอมมากๆบลูเบอร์รี่แล้วก็ texture เขาตรงมุกตรงนี้จะเป็นแบบนี้เลย ค่อนข้างเป็นกาแล็กซี่ที่สวยทีเดียวเป็นสีมุกนะครับ เอาละครับแล้วมาชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่เลยนะฮะเป็นเจ้าแพทแพทซูนะครับนี่แพทแพทซูนะครับพี่เนี่ยมีทั้งหมด2สีนะครับก็จะมีสีขาวแล้วก็สีเขียวๆมิ้นท์แบบนี้นะฮะแต่มันมีสีนึงคือสีชมพูซึ่งสีชมพูเมื่อก่อนพี่มีแต่พี่ทำหายจ้ะดูพี่ไปหายที่ไหนเหมือนกันนะครับตัวนึงตั้งหลายพันเป็นพันนะเนี่ยแพทแพทซูถือว่าเป็นตำนานของสกุชชี่แกะเลยนะถ้าว่าได้ เป็นตัวที่ใหญ่และบีบเต็มมือมากๆนะฮะ ฟินมากๆเลยน้องดูดิ ตัวต่อไปนะครับเป็นสีขาวนะครับนี่เลยสีขาวนะ สีขาวเรียกได้ว่าเป็นสกุชชี่ที่แบบว่าใหญ่มากๆเหมือนกัน กลิ่นหอมมากๆ บีบเต็มไม้เต็มมือนะฮะ ก็หลายคนก็น่าจะเริ่มมีแพทแพทซูติดตัวกันบ้างแล้วนะครับตอนนี้ราคาก็สูงเหมือนกันนะเป็นพันอยู่เหมือนกันนะแต่ก็รีบๆซื้อกันเนาะก่อนที่เขาจะหายาก เอาละครับแล้วก็ในวันเสาร์นี้นะครับวันเสาร์ที่10มิถุนายนอย่าลืมไปเจอกับพี่ได้นะครับพี่จะไปที่โรบินสันสระบุรีนะครับซึ่งอยู่ชั้น1นะฮะโซน R นะครับกับร้าน Cutie Squishy นะครับภายในงานก็จะมีพี่แล้วก็มีพี่เรวาวาอีนะครับที่เป็นเจ้าของแบรนด์ยูนิคอร์นวาวาอีนะครับแล้วก็มีพี่เอมม่าเจ้าของร้านจัดกิจกรรมซองสุ่ม20 บาทมีกิจกรรมเปิดตัว choco chip สีกาแล็กซี่นะครับแล้วก็มีกิจกรรมช็อปต่างๆมีกิจกรรมซื้อ1แถม1ด้วยนะสำหรับสกุชชี่ยูนิคอร์นของพี่เรวาวาอีนะครับยังไงไปเจอกับพี่ได้ที่โรบินสันสระบุรีชั้น1วันเสาร์ที่10มิถุนายนนี้ตั้งแต่เวลา 11 โมงนะครับถึงบ่ายโมงใครมาเกินจากนี้ไม่เจอกันแล้วนะเป็น2ตัวสุดท้ายนะครับในสกุชชี่คอลเลกชันแกะที่พี่ชอบและพี่เก็บไว้นะครับก็เป็น2ตัวใหม่เหมือนกันที่เป็นแบรนด์ของพี่เองนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีวางขายแต่พี่เพิ่งได้ตัวอย่างมาให้ดูเมื่อวานนะครับก็คือนี่เลย Cutie Baby Sheep นะครับนี่มีทั้งหมด2สีนะครับก็จะเป็นสีกาแล็กซี่แบบนี้เป็นอยู่ในห่วงยางนะครับแล้วก็เป็นสี rainbow นะฮะเดี๋ยวมารีวิวสีกาแล็กซี่ก่อนนะครับนี่ตัวของนี้นะครับเขาจะพิเศษก็คือเขาจะมีโบแล้วก็มีดาวนะครับเป็นเหมือนเป็นแกะในจักรวาลนะฮะเนาะเป็นสีกาแล็กซี่แล้วก็อยู่บนห่วงยางนะครับนี่เป็นสีกาแล็กซี่ให้ดูนะครับส่วนลายเส้น You Dream ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตรงก้นของเขาเดี๋ยวเรามาเทียบแกะขนาดกับยูมิโนะนะครับนี่ก็จะขนาดใหญ่กว่ายูมิโนะมานิดหน่อยนะครับ นะฮะก็จะหนาแล้วก็ใหญ่กว่ายูมิโนะมาสักหน่อยนะฮะมากเลย ตัวนี้กลิ่นหอมบลูเบอร์รี่เหมือนกันฮะที่พี่สั่งไปนะ สีต่อไปเป็นสี rainbow นะครับเป็นกลิ่น fruity นะครับเป็นออกแนวหวานๆ pink ๆนะ ตัวนี้ก็จะมีหูอะไรน่ารักมากมีโบตรงนี้เป็นโบดาวนะฮะ นี่ Slow มากๆฮะสำหรับใครที่จะรอซื้อรุ่นนี้นะครับก็เดี๋ยวรอประมาณ 1 เดือนเดี๋ยวก็ได้ซื้อกันแล้วนะฮะตอนนี้พี่กำลังสั่งผลิตอยู่นะสำหรับเจ้า2ตัวนี้ฟินมากๆใครที่ชอบเก็บแบบ squishy collection แกะเหมือนพี่นะครับก็อย่าลืมเก็บให้ครบแบรนด์กันนะก็มันค่อนข้างน่ารักมากๆพี่เป็นคนที่ชอบสกุชชี่แกะแล้วก็ชอบทำสกุชชี่แกะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีครับ